สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังคลิปจากพี่หลาเหมือนเดิมนะคะ จาก FC ที่เกาะกันมานานนะคะ 3 ปี 4 ปี ก็เกาะกระแสมาด้วยกันนะคะ FC นางฟ้าก็เป็น FC คนหนึ่งนะคะ ที่ไม่เชื่อ นะคะ ไม่เชื่อ ในสิ่งที่ลุงพลไม่ได้กระทำ ลุงพลไม่ได้กระทำในสิ่งที่ถูกใส่ร้าย เรายังมองเห็นเสมอว่าลุงพลถูกใส่ร้าย ลุงพลเป็นแพะแน่นอนค่ะ FC เราก็ยังเชื่อมั่นแบบนี้ เราสามารถมีสิทธิ์คิดได้ เพราะเราเป็น FC ใครจะมาว่าเรายังไงนะคะ เราไม่ได้สนใจ เพราะเรามีสมอง เรามีปาก เรามีสิทธิ์คิดได้ คุณจะมาให้ฉันคิดเหมือนคุณมันเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันคิดในรูปแบบของฉัน FC ก็คิดในรูปแบบของเขา ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาห้ามไม่ให้พูดนะคะ มันก็ไปตามกระบวนการอยู่แล้ว แต่ในการที่เรามานั่งวิเคราะห์ เราพูดในความเป็นจริงที่เราคิด เราพูดตามหลักฐานที่เราเห็นที่เราติดตามข่าวมาตั้งแต่ครั้งแรก เราไม่ได้มาเอาครั้งสองครั้งสาม เราเอาแค่ครั้งแรก ที่มันเป็นคดีตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงวันนี้ มันก็เลอะเทอะไปหมดแล้วนะคะ FC นะ วันแรกๆมันเป็นเรื่องจริง แต่ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องที่ แต่งนวนิยายขึ้นมาทั้งนั้น เพียงเพื่อจะเอาผู้ชายคนหนึ่งยัดเข้าไปในคุก แค่นั้นแหละค่ะ FC ก็เดี๋ยวจะให้ฟังคลิปพี่บักลานะคะ คนเราก็สามารถคิดเองคิดได้ วิเคราะห์ได้ เราไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหมคะ FC เรามีปาก เราก็สามารถพูดได้ แสดงความคิดเห็นได้ นะคะ
นี้นะครับจะเป็นคลิปที่รวมเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เนาะนะครับ ซึ่งผมเองได้ วิเคราะห์พิจารณามานะครับตั้งแต่เกิดเหตุนะ ตั้งแต่เกิดเหตุเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับในวันนั้นนะครับมีเหตุการณ์อะไรบ้าง นะครับ ที่ เราจะมาพิจารณาร่วมกัน นะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันคืออะไร นะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุเลยเนี่ยวันนั้นนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยลุงพลเขาไปกับแม่น้องชมพู่เนาะนะครับ ไปน่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องของ รังวัดสวนยางอะไรนี่แหละ นะครับ แล้วก็กลับลงมานะครับกลับลงมาแล้วก็ มาอยู่ที่บ้าน นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับหลังจากที่กลับลงมาแล้วนะครับเพราะว่า ลุงพลเองวันนั้นมี นัดเขาเรียกว่าไปส่งพระเนาะไปส่งพระนะครับตามข่าวนั่นแหละ แต่นั้นก็ถูกต้องนะครับก็ลงมานะครับมันก็มาอยู่บริเวณบ้าน นะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเอง นะ น้องชมพู่นี่ หายนะครับหายในช่วงเวลาประมาณ นะครับอันนี้เวลา ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ บางคนก็บอกว่า น้องหายไปตั้งแต่ช่วง เช้า นะครับซึ่งสดิ้งออกตามหานะครับ ก็มีหลักฐานว่ามีการพาน้องไปซื้อน้ำคงน้ำแข็งซื้ออะไรนี่แหละนะครับในช่วงหนึ่ง นะครับช่วงนั้นน่าจะเวลาประมาณ7 โมงกว่าถึง8 โมงอะไรพวกนี้ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าน้องหายนะครับบอกว่าน้องหายก็มีการ ออกตามหา นะครับออกตามหาในช่วงหนึ่ง นะครับแล้วลุงพลเนี่ยก็ไป รับพระ นะครับแล้วก็ไปส่งเนาะ นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่น้องหายแล้วมีการตามหาแล้ว นะ มันก็จะมีโทรศัพท์ลึกลับเข้ามาเป็น อ้างตัวว่าเป็น รองผบ.ตร.ในช่วงนั้น นะครับแล้วก็มีคนโทรมาหัวเราะเยาะเย้ย นะครับซึ่งเป็นโทรศัพท์ในเครื่องเก่า ของแม่น้องชมพู่ นะครับก่อนที่จะเอาเครื่องนั้นไม่รู้เอาไปไหนล่ะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่ นะครับ สิ่งที่มันแปลกๆก็คืออะไรครับหลังจากนั้นนะครับมีการตามหา กันทั้งหมู่บ้าน นะครับในช่วงหนึ่งนะครับก็จะมี ดอน Impossible นะรู้จักเนาะนะครับ ดอน Impossible เนี่ยก็ขับรถมานะครับ รถไถรถพ่วงนะครับแล้วก็ไปเจอกับ พ่อน้องชมพู่กลางทาง เวลาช่วงนั้นแหละ นะครับช่วง9 โมงนะครับที่มีออกข่าวนั่นแหละว่าดอนจึงได้ฉายาว่าดอน Impossible นะครับ บอกว่าเจอพ่อน้องชมพู่นะครับสวนทางกลับมาน่าจะรู้เรื่องนั่นแหละว่าลูกหายประมาณ9 โมงกว่า นั่นแหละ นะครับ อันนั้นอีกคือกรณีหนึ่ง นะครับคงจะวิ่งกลับมาดู นะ แล้วก็หลังจากนั้นมีการตามหาเนี่ย แล้วก็มีคนไปเจอนะครับไม่ใช่ลุงพลนะครับเจอคนแรกไปเจอรองเท้าเด็ก อยู่บนเขานั่นแหละรองเท้าน้องชมพู่นะครับมีคนมาแจ้ง นะครับ ทีนี้แม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับก็เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้านมเนมนะครับ เตรียมแล้ว ตัวเองไม่ได้ขึ้นไปนะครับ มอบหมายให้ลุงพลไป นะ มอบหมายให้ลุงพลขึ้นไป บอกจะเอาไปให้ลูกเนาะ ก็น่าแปลกนะพ่อกับแม่ตัวเองก็ ไม่ขึ้นไปตามลูกทั้งที่เขาเห็นรองเท้าแล้ว นะครับเขาเห็นรองเท้าแล้ว โดยสัญชาตญาณคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับมันต้องออกตามหาลูกใช่ไหม นะครับออกตามหาลูกแล้วก็ ต้องไปได้ตัวเองนั่นแหละเพราะลูกตัวเอง นะครับแต่ก็มอบหมายให้ลุงพลนะครับเขาก็เสื้อผ้านมเนม ขนมใส่กระเป๋าให้ลุงพล นะครับขึ้นไปในวันนั้นนะครับที่บอกว่าเจอรองเท้าแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่มันแปลก ส่วนตัวเองทำอะไรครับส่วนตัวเองวันนั้น ใส่ชุดขาวใช่ไหมทั้งพ่อทั้งแม่เลย ประกาศ รับบริจาคนะ มีใครมั่งครบหมดเลยนะตรงนะเตอะไรก็ไม่รู้นะครับรับบริจาคอยู่ข้างล่าง เนาะ ส่วนลุงพลก็พาทีมหมู่บ้านนะคนในหมู่บ้านขึ้นไป นะครับไปเจอน้องนะครับไปเจอศพน้อง นะแล้วหลังจากนั้นพอเจอนะครับเจอศพน้องลุงพลก็พาไป นะครับพาไปไหนครับไปชันสูตรศพ นะคืนนั้น นะครับลุงพลทำทุกอย่างเลยนะครับ ไปชันสูตรศพ แล้วก็ กลับมาจนกระทั่ง แค่ประมาณ1 อาทิตย์นะก็รีบเผาศพจริงๆก็ไม่น่ารีบเผานะครับว่าถ้า คดีถ้าคิดว่าจะไม่จบ นะครับถ้าคิดว่าจะไม่จบ นะหาคนร้ายยังไม่ได้จริงๆก็ไม่น่าจะรีบเผานะครับ ก็มีการเผาศพก็ลุงพลอีกนั่นแหละเป็นคนทำช่วยนะครับในเรื่องของการเผาศพอะไรพวกนี้ก็ไป ทุกอย่าง นะครับก็ไปช่วยในงานศพนะจนสำเร็จลุล่วงและหลังจากนั้นมาก็มีการสืบสวนใช่ไหมครับ สืบสวนสอบสวนคนทั้งหมู่บ้าน นะครับ ส่วนการสืบสวนนั้นทีเนี้ย นะครับก่อนหน้านั้นแม่เคยบอกว่าอะไรครับแม่เคยบอกว่า ถ้ามี ใครกล่าวหาลุงพลเนี่ยนะครับแม่จะเป็นพยานให้ นะ <coughs> เพราะลุงพลอยู่กับตัวเอง นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอมีการสืบสวนสอบสวน นะก็ ออกมาอีกคนละเรื่องเลยนะครับ สืบสวนเสร็จออกมา อะไรอ่ะมากล่าวหาลุงพลว่าสงสัยลุงพล เป็นเรื่องนะครับทีนี้เป็นเรื่องเลย นะ ลุงพลก็ดังเลยสิครับทีเนี้ยอ้าวชิบหายแล้ว โอ้โห รักหลานจะตายช่วยหลานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ดีๆมาโยนบาปให้ลุงพล นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ ลุงพลนะครับก่อนหน้านั้นแกก็ เป็นคนธรรมดานั่นแหละนะครับปกติไม่ได้เป็นเซเลบเมืองไทยเหมือนทุกวันนี้เลย นะ ก็เลยโด่งดังเลยมีงานเข้าเลยว่างั้นเถอะ นะครับ พูดอีกในทางนึงก็ต้องขอบคุณแม่น้องชมพู่แหละพูดอีกทางนึงก็โอ้โห นะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง นะ ที่ลุงพลทำไปแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ย สะสมจริงๆนะครับสะสมที่ว่าก็คือได้เป็นผู้ต้องหา <laughs> นะครับ ถูกมองว่าเป็นคนร้ายอีกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มัน
ชั่ว
น่าคิด นะครับน่าสงสัยนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น มีคนเอาข้าวสารมาให้มั่งนะ100 กว่ากระสอบอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็มีการขึ้นแอบขึ้นโคงขึ้นเขาเห็นคนเห็นประมาณตี 2ตี 3นะ พ่อกับแม่น้อง แล้วผมบอกว่าที่สำคัญนะสดิ้งไม่ได้หลับ นะครับสดิ้งไม่ได้หลับสดิ้งเล่นโทรศัพท์นะแต่แม่บอกว่าไปบอกนักข่าวว่าที่บอกว่า หลับเพราะอะไรเพราะกลัวน้องจะมีภัยอะไรพวกนี้ นะครับจะมีภัยถ้าพูดง่ายๆว่า ก็ไม่อยากให้โดนสอบนั่นแหละ นะครับ ก็สอบมาเดี๋ยวหลุด <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่มันน่าสงสัยแล้วก็ยังมีคนได้ยินอีกนะครับว่า มีเจ้าที่พูดกับแม่น้องเนี่ยบอกว่านะครับเล็งเป้ามาที่ลุงพลเลย นะครับให้เล็งเป้ามาที่ลุงพลนะครับยังไงก็เป็น ชัยพล นะครับชัยพลต้องผิด นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มีอีก หลายเรื่องหลายราวนะครับจนเกิด แบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวก นะครับคนในหมู่บ้านก็พูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับนะ ก็มีแต่พยานบุคคลเนี่ยเห็นไหมล่าสุดมาอีกแล้ว ไม่รู้มาจากไหนอีกบอกว่าเห็นลุงพลลงมาจากเขาวันนั้น <laughs> เขาไปตามหากัน ใช่ไหมเนี่ย แต่ที่จริงแล้วลุงพลบอกเห็นเขาก่อนใช่ไหม นะครับ แต่มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่ในผ่านศาลชั้นต้นมาแล้วพยานพวกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้พอนี้พอนะครับ
ก็สวัสดี FC นะคะ สวัสดี FC ทุกคน ขอบคุณพี่หล่ามาก พี่บักหล่ามาก จากคลิปนี้นะคะ